สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ ใช้เครื่องมือ P T Y M ศูนย์สองหนึ่ง กับรถ Isuzu V-Cross ปี สองพันสิบเจ็ด กันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผม เราจะทำการเชื่อมปลั๊ก โอ บี ดี ทู เข้ากับตัวรถเพื่อ Connect โอเคครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับผม ในส่วนของ Isuzu เองก็จะทำการสตาร์ทก่อนนะครับผม สตาร์ทเครื่องยนต์ โอเคครับ เพื่อทำการ Connect นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ไปที่ ตัว โอเคนะครับผม หน้าจอก็ประมาณ ไปที่ฟังก์ชัน Diagnostic นะครับผมเข้าเพื่อทำการ Connect เลื่อนไปที่ตัว ข้อตัว โอ บี ดี ทู นะครับผมสำหรับรถยนต์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ โอเค ไปที่ Engine ครับผม โอเคครับผม เพื่อทำการ Connect P T Y M ศูนย์สองหนึ่ง กับ อี ซี ยู ของตัวรถยนต์คันนี้นะครับผม โอเคครับ รอสักครู่นะครับผม โอเคครับผม ก็จะมี เจ็ดหัวข้อนะครับผม ที่ สามารถ แสดง มาให้เรา เห็นนะครับผม ก็จะไปที่ ข้อแรกนะครับผม ก็จะเป็นที่ Live Data นะครับผมว่า ตัว Live Data เองอ่าสามารถตรวจจับ เซ็นเซอร์ ที่ให้มามีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม มีสองหน้านะครับผมสำหรับ Isuzu V-Cross คันนี้ครับผม โอเคครับผม ก็จะมี Intake Air ครับผม ประมาณนี้หน้านึง Engine Speed ครับผม เจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะครับผม ก็จะแสดงให้เห็น โอเคตาม ตามรอบ ของเครื่องยนต์นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ Live Data ที่แสดง ให้เห็น สำหรับ P T Y M ศูนย์สองหนึ่ง โอเคครับผม ก็จะมาที่ ตัว ลบโค้ด แล้วก็เคลียร์โค้ด ที่เครื่องมือ P T Y M ศูนย์สองหนึ่ง สามารถที่จะเช็คโค้ดได้และลบโค้ดได้นะครับผม ก็มีความสามารถ ที่จะ ใช้งาน ในส่วนของ ตัวลบโค้ดและเคลียร์โค้ดนะครับผมก็จะมาที่ ฟังก์ชัน list fault code นี้นะครับผมเพื่อจะเช็คดูว่า รถ Isuzu คันนี้ติดโค้ดอะไร หรือเปล่า เช็ค ไปที่นี่นะครับผม current fault code ก็คือโค้ด ที่แจ้งณปัจจุบันก็ ก็ไม่มีนะครับผม ก็จะแสดงว่าเออ no trouble code นะครับผมสำหรับรถ Isuzu คันนี้ก็ไม่ติดโค้ดนะครับผม แต่ถ้ารถที่ติดโค้ดก็จะแสดงโค้ดมาให้เห็น ตามที่ที่ที่ ที่รถ ที่มีปัญหาเรื่องโค้ดนะครับผมเราจะก็ได้ได้สะดวกในการเช็ค ว่ารถ มีปัญหาตรงไหนอะไร เราก็แก้ไขตามตามที่โค้ดได้ แสดงมาให้เรา เห็น โอเคครับผม